กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานโดยได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปุณธริกสมิติปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดโดยที่ผ่านมารัฐบาลได้ประกาศให้การแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์และปัญหาการใช้แรงงานทาสในภาคประมงเป็นวาระแห่งชาติซึ่งมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับภารกิจหลักของกระทรวงแรงงานในด้านการแสวงหาประโยชน์จากแรงงานซึ่งกระทรวงแรงงานได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในระดับกรมต่างๆและแต่งตั้งคณะกรรมการภายใต้ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานเพื่อปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานของกระทรวงแรงงานและจะส่งรายงานการปฏิบัติงานของศูนย์ส่งให้กระทรวงแรงงานทุกสองสัปดาห์ทั้งนี้การจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานของสำนักงานประกันสังคมในครั้งนี้เป็นการบูรณาการการทำงานในภาพรวมของกระทรวงแรงงานรวมทั้งการติดตามผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานอย่างเป็นระบบถือเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของประเทศในการพัฒนายกระดับการคุ้มครองแรงงานให้เข้าสู่มาตรฐานสากลเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศต่อไป